จะต้องทำตัวเป็นแม่ศรีเรือนและช้างเช้าหลัง
อ่า
ดังนั้นคุณต้องพยายามตามใจเขา สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนี้ครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาทลุชตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีเอาชนะใจหรือจีบหนุ่มจีบสาวในแต่ละราศีว่าแต่ละราศีจะเอาชนะใจเขาด้วยเทคนิคอะไรบ้างแต่ละคนมีความชอบไม่ชอบอย่างไร
นะ อ่า แต่ก่อนอื่นนะครับ
จะเอาใจอย่างไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้กับเราสองคนด้วยครับ
กดติดตามทางช่อง HORAWARP นะครับใครไลค์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้เฮงใครติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทิน
แม่ ราศีแรก
เริ่มจากราศีแรกก่อนแม่ธาตุไฟกับราศีเมษ
ราศีเมษนี่แม่ธาตุนี่ก็มีความเขาเรียกว่า
มีความร้อนแรง
ร้อนแรงผู้นำ
มีความเป็นผู้นำมีความใจร้อนมีความ
เป็น
มุทะลุดุดัน
hardcore
hardcore ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายราศีเมษเนี่ยจะมีอารมณ์แบบ
อืม
คือถึงจะเป็นผู้หญิงก็จะมีนิสัยแบบผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้ชายจ๋าเลยอารมณ์แบบนักรบเลย
คล้ายๆอย่างนั้น อ่า อืม
อารมณ์แบบนักรบมีความเป็นชายสูง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ ถ้าจะไปจีบเขา
ถ้าจะเอาชนะใจเขา
จะพาใจเขาจะต้องทำยังไง
ถ้าผู้เอา
ถ้าเป็น
ผู้ชายก่อน
ผู้ชายก่อน
ถ้าผู้หญิงจะเอาชนะหนุ่มเมษเอาชนะใจหนุ่มเมษ
หากไปสนใจเขา
จะต้องทำตัวเป็นแม่ศรีเรือนและช้างเช้าหลัง
อ่า
ราศีเมษเขาต้อง show off ไง
เป็นผู้นำนะ
เขาต้องเป็นที่หนึ่งเขาเป็นราศีแรกเขาต้องเป็นที่หนึ่ง
อืม อ่า อ่า
ดังนั้นคุณต้องพยายามตามใจเขา
อ่า
ต้องพูดในเชิงว่าขอให้เขาออกความเห็น
อ่า
จะชวนไปเดทที่ไหนให้เขาเป็นคนเลือกร้านให้เขาเป็นคนเลือกสถานที่
เพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าเขายังคงเป็นผู้นำอยู่
เขาเป็นคนเป็นผู้นำอยู่แล้วมีอะไรก็พูดกับเขาตรงๆไม่ต้องไปงองแงดราม่างองแง
อ่า อ่าเขาไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรก็สื่อสารชัดเจนตรงไปตรงมา
สื่อสารตรง
อันนี้เป็น character หนึ่ง
ส่วนผู้ชายคนไหนจะจีบสาวราศีเมษ
อืม อันนี้ก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องคำนึงไว้ว่า
ต้องคำนึงในว่าสาวราศีเมษทำไมครับ
มันมีความเป็นผู้นำ
มีความเป็นผู้นำมีความกราดเกรี้ยวนิดๆแต่กราดเกรี้ยวแบบน่ารักนะ มีความห่าม
เพราะฉะนั้น
ดังนั้นสาวราศีเมษจะออกแนวชอบอะไรท้าทาย
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าคุณไปทำหนิมหนิมหงิมหงิมแล้วก็
ไม่ได้ไม่ได้
คุณอยู่กับราศีนี้ไม่ได้คุณจะเป็นคนที่โคตรน่ารำคาญสำหรับเขาเลย
น่ารำคาญ แล้วไม่ต้องไปตามใจคอยพะเนาพะนอก็ล้อก็ติดเขามากไป
เข้าถึงตลอด24ชั่วโมงอย่างนี้ไม่ใช่
คอย ทักไลน์เช็คตลอดเวลาโทรจิกนี่เกลียดมาก
อ่า อ่า นี่อันนี้หมดสิทธิ์ละ
หมดสิทธิ์แล้วโอ้แค่โทรจิกนิดนึงหมดสิทธิ์แล้ว
หมดสิทธิ์ละ อ่า
แล้วสาวราศีเมษนี่จะชอบผู้ชายแบบที่ท้าทายเข้าถึงยาก
อ่าเพราะฉะนั้นต้อง
ดังนั้นคุณต้องมีทริคเขาเรียกภาษาทางโหราจิตวิทยาเขาเรียก social proof
อ่า นะ นี่
แปลเป็นไทยหน่อยแล้วกัน
แปลเป็นไทย
social proof คือเขาต้องรู้สึกประหนึ่งว่าคุณจีบสาวอื่นอยู่อีกสัก4 คน
โอ้ ก็คือดู
คืออยากให้เขารู้สึกว่า
คุณเป็นของตาย
เป็นของตาย
คุณต้องดูมีคุณค่าในสายตาเขาอ่ะ
พูดง่ายๆต้องดูดิ้นได้
อ่า
ต้องดูดิ้นได้เลยแหละอย่าให้รู้สึกว่าโอ้โหชีวิต
เออ อ่า
คุณมีเขาคนเดียวกูโฟกัสอยู่กับเขาคนเดียว
มันอ่าอยู่ อ่าถ้าแบบเขารู้สึกว่าคุณแบบคือยังไงก็ได้สั่งได้เนี่ย
ยังไงก็ได้โอ
มันไม่ใช่ละอ่า
้ ต้องรู้สึกว่ามันหายไปไหน5
อ่าอ่า
วันมันคุยกับคนอื่นอยู่นะอ๋อแกล้งทำเป็นถ่ายรูปกับสาวอื่นเขาไว้ให้เขาขึงเล่นๆแต่พอเขาถามมาก็ตอบเพื่อน
อ่า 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 อ่า
ตอบแบบหน้าตายหน่อยเพื่อน
อันนี้ต้องมีเทคนิค
ต้องท้าทายทำตัวให้เข้าถึงยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้หญิงเมษนี่ค่อนข้างจะ
เมธ
เขาเรียกว่า ก็คือมีความมั่นใจในตัวเองอ่ะในระดับมาก
และอย่าให้คุณรู้สึกเป็นเจ้าสำอาง
อ่าถ้าเจ้าสำอางไม่ได้เลย
เพราะตัวเขาเองบางทียังหน้าสดไปไหนมาไหนเนี่ยคุณมาแต่งหน้า
อ่า เขาไม่ใช่
ประทินผิวสักเหลือเกินไม่ได้เลยนะ
ประเภทสาวสวยเป๊ะๆแต่ว่าเป็นคนที่มีบุคลิกมั่นใจ
และพาเขาไปเลี้ยงอะไรก็ไม่ต้องหรูหราผู้ดีมากราศีเมษเน้นหาม
อ่า อืมอ่า ไม่ต้องเรื่องเยอะ
บางทีกินอะไรใต้สะพานยังได้เลย
อ่า
เมษอย่างนี้เลย feel แบบ
แล้วแต่อย่าบอกอะไรนะ เขาถามว่าจะกินอะไรดีอะไรก็ได้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้อะไรก็ได้ไม่ได้ต้องคือกำหนดมาเลยจะกินอะไร
อ่าใช่ไหม
อย่างนี้เลยคือเมษประมาณนั้นเลยครับ
ต้องอย่างนั้น โอเคนะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิค
แล้วก็ เป็นเทคนิคในการเอาใจสาวราศีเมษเลือดร้อน
และหนุ่มราศีเมษเนี่ย
ประมาณนี้นะครับ
ก็ดูเอาไว้เพราะฉะนั้นนี่การจะเข้าถึงใคร
การจะเข้าถึงใคร
ต้องยังไงเนี่ยเช็คลัคนาก่อนไหม
เช็ค
โอ้โห
จริงๆก็ไม่ต้องถึงเช็คลัคนาเอาดูแค่วันที่เกิดก็พอจะรู้นิสัยเขาได้บางส่วนแล้ว
อ่า อ่าอันนี้ก็คือเบื้องต้นเบื้องต้นนะเบื้องต้นอันนี้เช็คเบื้องต้น
บางนั้นมันก็พอได้แล้ว โอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคเนาะ สวัสดีครับ